สุขสันต์วันวันวันสงกรานต์แล้ว
บ่ทันได้พ้น
วันไหลวันไหล
เลยมาแล้ว
สุขสันต์วันไหล เพิ่งฮอดบ้านนะคะ มื้อแลงงานอยู่
นี่วัสดุกล้องที่มันตามหลังมา
บ้านปอพาน
แม่นบ่
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ มื้อแลงก็เลย
มันก็ว่ามันสิวาง
ห่างจากบ้านหกสิบโลเนาะ
ฮะ
ก็เลยอั่นกลับมานอนบ้านค่ะ
งั้น เออ
พอซักผ้าซักแพรเอาของน้ำวันนี้ทำอะไรคะอ่ะคุณหมอ
วันนี้เราจะทำอะไร วันนี้เราจะมารดน้ำดำหัวของผู้สูงอายุนะคะ
ขออนุญาต
ผู้ใหญ่ในบ้านพระในบ้าน เออแม่นบ่สีตา
ของเขาไอ้ที่ดีเด้อเวลาไปถึงจอย
เดือดร้อน
พระในบ้านคือพระหยัง
พักนี่ว่าซั่น
พระในบ้านก็คือ
พระปลอม
คือพอ
พระในบ้านก็คือพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
คือพอแม่ คุณยายตายายเขานี่แหละจ้า ไป
โอ้โหนั่นแหละนี่นี่พ่อใหญ่นั่งนี่
เชิญมานั่งค่ะ
ยังมาปัดแน่สู
นี่พ่อใหญ่นั่งนี่
คุณเนเก้าอี้แหม่ไปนั่งเดินคุณแหม่
กูปัดเลยนี่ล่ะ
นี่นี่นี่โซฟานี่
ล่ะ
กูปัดแล้วทำสะอาดกูบ่เท่าตัว
อันนี้กับว่าท่านได้ตื่นอยู่เด้อค่ะ นอนก่อนสิแกล้งกลางคืนกลางคืนบ่จากหลับจากนอน
เบิดมือ
กลางคืนเห็น
อันนี้ ป้านะคะ อันนี้ป้าเอ็ม
ให้ให้ป้า
สีของท้าย
เดี๋ยวจะเศร้าใช่ปะ
น้ำ
มา
ให้ป้าน้ำ
มาขอพร
เลี้ยงตามอายุ
เออ
นี่ก็อย่าว่าแต่คำว่า เท่าไรพูดเบาๆก็เจ็บ
แม่เลย
เบาน้ำ ว่าดี
ว่าบ่เป็นนะ
โอ้ขออยาสันติค่ะนอน
เออเฮาอั่นมาขอพรนำพ่อใหญ่อั่น เป็นวันดีอั่นขอให้พ่อใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่นำลูกนำหลานโดนๆเด้อ
เพราะร้อยปีหมื่นปี
เอา
โอ้อยู่ตั้งปีแล้วพ่อใหญ่ปีนี้ พ่อใหญ่ตั้งปีแล้วปีนี้
เอ้ยเจ็ดสิบสามนี่ล่ะ
เจ็ดสิบสามเบิ่งหน้าตาแล้ว
อืมเจ็ดสิบสี่แล้ว
เอายัง
อยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย อยู่น้ำลูกน้ำหลานโดนๆ
เงี้ยนี่แหละให้กับอีโสม โสมเฝ้าทรัพย์แล้ว
เออร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกหลาน โดนๆ เป็นลมโพลมไซให้ลูกหลาน
อย่าบอกบอกแล้วว่าอย่าอย่าจมเด้อว่าสิเซาจม
เหลืออยู่ผู้เดียว
สาธุ
เออ บ่ได้จมบ่ได้จม จะบอก
เฒ่าแล้วต้องปลงต้องวาง
เป็นเรื่องธรรมดา
ว่านี่ไม่แก้ตัวมาอื่น
จ้า ลูกไหมจ้า
เพชรเพชร
หา
มาส่งน้ำ
เอา
สูงน้ำไปยัง
พ่อใหญ่
มีแขกพะนะ
มามา
ผู้ใดก็
เอาก็เฮ็ดอยู่อั่น
สรุป
เขียนซุคนนั่นล่ะซื่อ
แล้ว
มาเยี่ยมแม่ม
แล้วไปมาแต่วัด
อ่ะ
สมบ่
มาแม่
ไปสูงมูพ่อใหญ่บ่ล่ะว่าซั่นดอกก็สูงหมดละปูซั่น
ยายให้พรบ่เป็น
สูงแล้วก็ตรงลงนี่ติว่าซั่น
แมน
นั่งดีๆ
มันจะมาเปียก
นั่งอันนี้จังซี่ล่ะเอา
มันก็หมอบตอบ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ตบเคาะหัวมันแห้งๆนะว่าไง
ให้ ดีมีแฮงเด้อผัวเด้ออยู่กับลูกกับหลานโดนๆเด้อ ปล่อยวางปล่อยวาง ว่าเออ
พรเดียวเดี๋ยวตื่นเลย
เอาเอาโซ่ตัว
เออ
ปกติแม่อ้วนนอนหงายเสิร์ฟเวิร์บ
อันนี้
เขากำลังนอนดี
สรุปแล้ว
บ่สนใจ
สงกรานต์ที่ไม่เหมือนทุกปีเพราะว่า เป็นปีแรกที่โอ้สองสองปีแล้วเป็นสองปีแรกที่ทำงานนะคะไม่ได้เล่นน้ำที่บ้านนะคะเพราะว่าโตแล้วค่ะทำงาน
อืม
ไม่ได้เล่นน้ำอยู่บ้านแต่ว่าเล่นน้ำอยู่หมองเฮ็ดงานนั่นให้คักก็อยู่บ้านอีก
มวนบ่จ้า
อุ้ยแป้ง โคตรม่วนวันนี้ มือสุดท้าย ในเทศกาลสงกรานต์แต่ว่าอย่าลืมว่ามีวันไหลนะคะแล้วก็
เออ
อ่าไหล festival ที่ อุบลร้อยเอ็ดอ่าที่ไหนอีก หลายอยู่ค่ะงานไหลไหลเฟสนะคะกะ อย่าลืมต้องติดตามนะคะกะมา ขออนุญาตแบบว่า บึ้ง บึ้งหัวคือพูดอยากนอนไหม พี่วันจะกลับสารคามวันไหนคะ
วันนี้ค่ะ
ตอนกี่โมง
นี่ละแล้วแล้วกกลับเลยขี่มอไซค์กลับ
ฮะ
เออกับหมูกับเหยียบเห็นน่ะ
เอ๊ะแต่มาใช่นะ
แมน
กี่กิโล
ประมาณ จากบ้านเฮาก็สิเกือบร้อยบ่แปดสิบเก้าสิบจ้ะ
คุณนะ นี่นะคะชีวิต สาวมหาลัยขี่มอเตอร์ไซค์
มันมืดวะ
บอละ
เออ
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆเนาะเสาร์อาทิตย์ไปงานน้ำนอง
แมนจ้า
อาจจะเออไม่บอก
อืม ไปตายออกเด้อ
แพง
แม่บอกไหม
หืม
บอกคำว่าหัน
แพง
บ่แม่นอันนี้
อืม
น้องเพลง
เออน้องบ่เป็นดอกมันใหญ่แล้ว ยี่ล่ะไป
ว่าขันบ่แม่นคำนี้
จะถอดไม่ใหญ่บ่อีแฟงอีแฟง
อืม
ไป
เปลี่ยนเรื่องค่ะ ไปใส่เยอะอื่น
ไปเฮียนนี่หรอก
เอาเห็นง่ายดอก
อืมกับโต๊ะซื้อไป
อ่ะถือ
ยายส่งแล้วไปไปส่ง
สงพระสงเจ้า
อันนี้คือน้ำหอมของเรา เพจ้า
โอ้ถามว่าสิล้วนแบบน้ำมือแรง
ไปใส่
ไปอันไปไปงาน ถ่ายดีๆค่ะถ่ายคนไม่ถ่าย
ไปงานอยู่ใส่ห
มือแรงบอก
อืม
ละเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ปอพันบ้านปอพัน นี่นะคะกะก็พอดีได้โอกาสกลับบ้านกลับมาสูงผู้เฒ่า
เกือบ <laughs> อีเวนต์มาถาแล้ว
โอ้โหผู้สาวบ้านใดวะ อุ้ยยังไม่ได้นอนเลยค่ะก็เลยแม่ฝัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ยังไปกินแล้วด้วย
บักม่วง ป้าผู้สาว
บ่ได้ซื้อหยังมาฝากบ่รู้เนาะ
เนี่ยค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับ
นี่ดอก
เออ
มาส่งน้ำ
ไอ้หลามา นางมาผู้ใหญ่มาเขาผู้ใหญ่มามา
ป้าคือรอแทนนั่น
แต่เด็กหน่อยมีแต่อัน
อืม
ร้าน
ร้านก็เพิ่งออกโรงพยาบาล
บอกเขาอีกแล้วเจ๊
เออ
แม่มันดิ
เป็นหยังนี่ดอกมาเป็นหยัง
เอาล่ะปากกาลูกแม่สีดังให้ยายแพงส่ง
มามาส่งน้ำกัน
เขาส่งหมดแล้วได้แหละโอ้เขาเอาเงิน
บอบอ
เขาเอาหลานมาแล้ว
อืม
อืม
เออกินแล้วอุ้ย
อีหลา นี่น้องฮักแพงเด้อมาส่งน้ำไม่ไง ยังแต่ไม่ไงผู้เดียวนี่ล่ะผู้เฒ่าก็มูนี่ อันนี้ไม่ไง
ก็พญาป่อง
อืมแต่สิอวยพรให้ลูกให้หลานเด้ออีหลาเด้อบ้านเด้อ อีหลาไปเจริญรุ่งเรืองกว่าเก่าให้ทำมาค่ะขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้อำลำรวยๆเด้อล่ะเด้อสมความมุ่งมั่นปรารถนาร้อยร้อยล้านพันล้านพุ่นล่ะละล่ะเด้อ ไม่ไงได้เพิ่งได้อิงลูกหลาน
เบิ้งเอาอันนี้ให้แล้วกัน ให้ละเอา แบ่งอันนั้นไปใส่
เออมันเป็นอย่างอีหลานแต่ก็ได้ดอกอืมเด้อนี่ลูกหลานมาให้ของขวัญไม่ไง ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อล่ะเด้อ
ลำรวยๆดีดีมีแฮงนะคะ อ่ะพยาบาลมา
อะ มาหลานสิเฮ็ดไอ้นาง
อันนี้กับแม่ใหญ่พ่อใหญ่คือกัน
ซ้อนเขา เออก็หมดทุกคนนั่นล่ะยังอยู่สองเท่านี่ล่ะ
ทางบ้าน ว้าวมา
ผู้ดี บ่บ่เป็นนี่ดอก
นี่เนาะว่าเป็นก็ให้ลูกหลาน
บอกว่าเป็นแต่ว่าจมเป็น
เออจมกินให้ลูกหลาน
ดีดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้ลำ
ร่ำรวยไปน่ะมั่งมีสีสุขร่ำรวยได้อล่ะเด้อ
ลำลูกน้ำหลานโดน
อืม
ไปนี่ เสร็จแล้ว
อืม
โดนๆสิได้กลับงานหลายนี่หรอก
รู้สิไปมื้อใด
มันนี่ล่ะมานอนซื่อ
เออนอนพักผ่อน
อัน
ที่สี่
อยู่บ้านอำเภอเมือง
อืม
นี่ ร้านน้อยเขาโรงพยาบาลวะติ
มันสิบ่ให้แพงซื้อเนาะมันสิได้ค่ารถ
จ้าเขาโรงพยาบาลก็เครื่องเดียน
อืม
นอกจ้ะ
เอาไปอยู่บ่นี่
ไลน์แมน
<laughs> รอก่อนแป๊บนึงเด้อไกลแล้วแล้วจ้า
ติดภารกิจของเราแล้วนะคะบ่ต้องหนูแบบหนูก็เป็นบ้านที่ละค่ะบ่ต้องว่าหนูคือบ่แต่งตัวนั่นนี่อันนี้ก็เพิ่งมาถึงบ้านนะคะกำลังสินอนเอื่อยว่าปลูกเอา
แมน
จริงเพราะว่าเมื่อคืนกับบ่ทันนอน เมื่อวานนี้ก็ไป เล่นน้ำทั้งวันกับพี่ๆวันนี้ก็ขออนุญาตแบบ พักผ่อนนะคะ เป็นแรงกับไปพอกันอยู่ ร้อยเอ็ด บ้านปอพาน กี่นาทีแล้ว โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆท่านร่ำรวยๆค่ะ ไว้มือแรงเลขเด็ด ติดติดติด
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย